โอ้สวัสดีครับ ไหนดูจอดู มันขาดกันเกิน นะครับผม ได้ละ ครับ ที่ท่านผู้ชมสั่งน้ำพริกเด้อครับเด้อ อย่าสั่งหลาย <laughs> จะกินไม่หมดนะครับนี่ฮะ กิโลอันนี้ครึ่งกิโลเด้อนะครับเด้อ ครึ่งกิโล นะครับ อันนี้ โลนึง นะครับ มันจะมาก นะครับมันจะหลายนะครับผมทำแบบแห้งๆจะได้ หลาย เดี๋ยวกินไม่หมดนะครับ นี่น้ำพริกแมงดา ช่วงนี้แมงดา ขาดนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักพัก คนไหนที่สั่งมานะครับเด้อ ขอเวลาสักพักเดี๋ยวผมจะ หาให้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำ ไอ้แซนด์วิช <laughs> พูดกับพูดไม่ชัดนะน้อง คือ ผมทดลองทำให้หลานกินนะครับเมื่อวันก่อนแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอ ปรับนิดนึงเดิมครับเอาเนื้อปลาขูดเนื้อปลาสวายที่เราเอามาทำ ปลาสมนะครับ ขูดเอาแต่เนื้อมัน ถ้าเกิดใครตกปลามาได้หรือทำอะไรก็ได้ปลาตัวทั้งตัวก็ลองมาทำกินดูนะครับเด้อแล้วก็ซับซอยหยาบๆนะครับผม ซับพอหยาบ กล่องอันใหม่นะครับนี่ลองทดลองดู มองคือจะมองบนฝาหรือไง ผมก็มองจอนะแต่ว่าทำไมตามันไปบนฝา <laughs> ทีนี้ซับพอหยาบพอมันนี่มีกั่งนะครับ นี่ใส่มาครับ แล้วก็ใส่ไข่ เดี๋ยวผมจะทำน้ำพริกให้เด้อครับเด้อใครที่ว่า ยังไม่ได้เนี่ยต้องขอโทษทีเดี๋ยว แล้วก็ใส่ นี่ครับ หอม หัวใหญ่เนี่ยครับ ใส่ลงไป พริก ใส่ลงไป ต้องใส่มากเดี๋ยวเด็กหน่อยกินจะเผ็ดกินไม่ได้ลองอีก นะครับ นี่พริกไทยนิดนึง เยาะยางนิดยางน้อยครับ ลืมอะไรหรือเปล่าก็อร่อยชัวร์นิดนึงนะครับ พอแล้วก็แป้ง จริงมันต้องมักไว้ก่อนนะครับแต่ผมไม่มักหรอกลุยเลย ต้องขออนุญาตใช้มือนะครับเด้อ เพราะว่า มือเนี่ยดีสุดละครับ จะใส่ถุงมือมันก็ เสียเวลานะครับ โอ้ก็ได้หลายขั้นตรงเล่นเนี่ย ผมเคยทำแล้วแฮมเบอร์เกอร์ให้หลานกิน อร่อยตาอร่อยวันนะ แต่นี่จะเป็นแซนด์วิช แต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์ผมยังไม่ทันได้ทำลงนะครับ เอา เหยาะแป้งนิดนึงพอให้มันตึงๆให้เนื้อตึงๆนะครับเนี่ย ทำไปแล้วนะครับที่ไหน บางที สิ่งที่ เราไปซื้อเขากินเราก็ไม่รู้เราว่าเขาใส่อะไรได้นะครับเด้อ ถ้าเราทำเองเราจะรู้นะครับ มีใครรู้ไหมครับว่า ใครจะเอาไปตรวจ DNA เนาะครับไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นน่ะ ทำกินเองดีสุด คนที่เขา รวยที่สุดในประเทศไทยเขาก็ ขายอาหารนี่แหละครับนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วได้ไง เดี๋ยวเราก็จะไปชุบเกล็ดขนมปังแล้วเราก็ทอดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองตัดต่อพอหลาน มีหลานคนหนึ่งพอจะทำได้เดี๋ยวผมตัดต่อ ทีนี้เรามาก็มักไว้สักนิดนึงนะครับพอตีเราก็มักไว้นิดนึง เอาไปทำทอดมันก็อร่อยเด้อครับปลาสวายนี่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยผมลองแล้ว ใส่เครื่องแกงอะไรนี่โอ้ยแซ่บ เนี่ย ปั้นได้แล้วที่นี่ ทีนี้รอสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมตัดวิดีโอ ทดสอบ เรื่องเงยคนเท้า ที่นี่ก็ นะครับ ได้แหละเดี๋ยวขอล้างมือแป๊บนึงเด้อครับ ได้ละ แล้วก็มาทอด นะครับเด้อ ปลาสวายเนี่ย ปั้น เห็นไหมติดแล้วครับ มันกลมๆกันนี่ แบบเนี้ย นะ ปั้นที่สวยหน่อย แตะเกล็ดขนมปัง แบบนี้ เอามือนี่แหละ ครับ ไปหน่อย แตะ ทำแจกลูกแจกหลานกินครับอยู่เฉยๆซื้อเขากับแพง ปลาสวายแถวๆไหนมีก็ไปซื้อมาถูกๆครับโลละ20 กว่าบาท เป๊ะ ครับ นะ ทอด แกะ ใส่พริกมากหลายเดี๋ยวมันจะเผ็ดนิดหน่อยมันกินไม่ได้นะครับ หัดทำไปครับ ยาวไปยาวไปยาวไปเนี่ยแต่มันจะได้ ไม่ต้องไปซื้อเขาลูกหลานมีหลายคนก็ทำให้ลูกให้หลานกิน นะครับ นะครับ ต้องดูตรงนี้นะ ครับเห็นไหม แสงมันก็สะท้อน ไฟแรงเกินไปก็ไม่ได้ด้วยครับค่อยๆ ไฟแรงไป รอแป๊บนึงนะครับเด้อ แล้วก็ทอดมันเหลืองๆนะครับเหลืองกรอบๆเกือบได้แล้ว ใส่ไฟแรงเกินไปตอนแรกครับ เกือบไหม้เลย ทีนี้ก็เดี๋ยวผมสต็อป ดูจะกับเป็นเครื่องใหม่นะครับมันก็เลยเหลืองเงย ที่นี่เวลานะก็ทำน้ำมันนะครับเด้อ มันก็มีผักสลัด ซื้อมา5 บาท <laughs> ส่วนเขาอยู่ตรงนี้ครับ5 บาท ตัวละ5 บาทโอ้ยจักอะไรจะรวย เครื่องปรุงนะครับนี่ มันไม่มี ในเมืองก็ต้องไปหาในเมืองนะครับผมเอามันจะแถวบ้านนอกเลย โยเกิร์ต ใส่ลงไป ให้มันออกเค็มๆมันหวานเปรี้ยวๆซอส ที่ทำอันนี้ก็เป็นน้ำ อะไรดูเห็นเขาขาย ก็เลยซื้อมาครับ มันคือจะใช่หรอวะแบบนี้ ตาก็มองไม่เห็นเทาแล้ว มันจะออก คน ชิม หวานหวานเปรี้ยวๆเค็มๆยังไม่เค็มเท่าไหร่อันนี้ก็ ปกติก็ใช้ซอสมะเขือเทศผมหาไม่มี <laughs> เอาซอสพริกนี่แหละซอสคือกันเอา ทำเถอะ เนี่ยมันจะออกอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเกลือตรงนี้ เกลือสุกไว้ตรงนี้ เกลือนิดนึงมันจะเค็ม มันจะออกแบบสีแบบนี้นะท่านผู้ชม ออกนัวๆนะ ทำแบบคนเฒ่าเนาะ ทำอยากให้ลูกในร้านกินเนาะครับ นี่ ปลาสวาย หลังจากทอดแล้ว <laughs> จับไหม <laughs> เนี่ย แล้วก็ขนมปังอ้าว ซื้อมา20 กว่าบาทขนมปัง นี่ครับนี่ ทำไงทีนี้เอา ทำไงนะ เขาก็ต้องมี ผักใส่ก่อนนะครับ ไม่เคยกินแล้วครับเห็นแต่หลานซื้อมากิน แต่ว่าผมเคยทำแฮมเบอร์เกอร์ให้หลานกินแต่ว่าผักไม่ให้เขาไม่ให้ใส่ ใส่แบบนี้ นี่ แบบนี้ นะ แล้วเราก็เอามะเขือเทศอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็วางลงไป เดี๋ยวใส่น้ำก่อนนะมั้ง จะออกอย่างเงี้ย ครับ ก็วางลงไป ปับ ใส่มะเขือเทศ ปับ เดี๋ยวลืมชีสเห็นไหม นี่แหละครับ สีแนวนี้มา จากเขาเรียกไอแฮมอะไรทุก เป็นหลานชอบกินอ่ะ เนี่ย แฮม ใส่ลงไปปับ ปับแล้วก็ เห็นไหม คือละเห็นไหมครับ ก็ราดลงไป ราดน้ำลงไป ซอสพริกมันจะออกหวานๆเผ็ดๆนะครับเด้อ ปาบ เป็นละ นะ เป็นละทีนี้ เนี่ย คือของเขาแหละคือเขาขายแหละครับ ครับ เนี่ยลองทำให้ลูกให้หลานกินครับ ทำแบบนี้ ใส่จานเนี่ย ก็ดูสวยใช่ไหมล่ะครับมีราคา แต่ข้างในปลาสวายเด้อ นะครับ ต้องลองเป็นยังไงรสชาติ ลองดูด้วย แต่ผมทำบ่อยแล้วให้ลูกหลานกิน นะ ใส่ผัก ทำมันเล่นๆอย่างนี้แหละครับ แต่มีคุณค่าครับ นะ ปาบลงไป ทำน้ำเชื่อมก่อน ครับ มีผักมีอะไรมันก็ น่ากินนะครับเด้อ ไปแฮม นี่ครับแฮมปาบลงไป เสร็จ แฮมก็มาเอาโยเกิร์ตมาทำนะครับ ไม่ยาก นะครับเนี่ยทำจากลูกจากหลานกินนะครับเด้อ เห็นไหมครับ ทำมาจากปลาสวาย อร่อยผมกินแล้วก่อน <laughs> นี่ก็อยู่เปล่าครับทำไปอะไรไปกิน เดี๋ยวจะทำหาให้ดูอีกครับเด้อ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนิดอย่างหน่อยนะครับเห็นไหม ทำมาแจกลูกแจกหลาน นะครับ มันจะมีคุณค่ามีประโยชน์ เห็นไหมครับ ของที่ว่าราคาถูกเราก็สามารถเอามา ดัดแปลงเอามาทำหนุนทำนี่เพื่อให้เกิดประโยชน์นะมันจะได้มีคุณค่านะครับ ขายได้นะเนี่ย ขายคิดก่อนขายก่อนนะครับไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์ด้วย <laughs> นะครับ ไม่มีจดลิขสิทธิ์เอาไปเลยนะครับเนี่ย นะครับ แซนด์วิชปลาสวาย จะไปบอกเขาว่าปลาสวายกันได้ครับเขาไม่รู้หรอก เพราะมันไม่มีกลิ่นเลยนะพอเราใส่พริก ใส่ หอมหัวใหญ่รับกลิ่นหมด นะครับ เอาสักคำดู เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวหามาทำอยู่เรื่อยๆ เอาของบ้านเองเนี่ยมาทำแบบ มันจะได้ มีอาชีพนะครับ ปลามันก็หาง่าย ราคาถูกนะครับเอาของแพงมาขายถูก นะครับผมขายในที่แมงดา ไม่พอนะครับเดือนช่วงนี้แมงดาขาดแล้วเราแวะแป๊บนึง พอได้แมงดามาผมก็จะ ขายต่อ ครับคนสั่งก็ลองสั่งไปชิมก่อนก็ได้ครับสักครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลก่อนก็ได้แต่ไม่เกินกิโลนะครับเด้อผมจะไม่ส่งให้ดอกคนไหนสั่ง2 โล 3 โลไม่ส่งนะครับเพราะว่า มันจะได้กินไม่ทั่วกันจะได้ชิมทั่วๆกัน พอชิมไปแล้ว ก็เกิดการสร้างอาชีพนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสาธุ พิดหวยครับ <laughs>